ขวาครับเช็คขวาเอาครับเปิด ยกขึ้นมา ค่อนข้างห่างแล้วครับลูกนี้โดนเกี่ยวหลังเท้าโดนเกี่ยวหลังเท้าแล้วทำไงครับโดนเกี่ยวหลังเท้าโอ้ลงโทษเลยครับโอ้โห
นี่นะครับ
ว่าตาเด็กกับทั่วกรรมการในสมาคม
เช็คซ้ายยกขึ้นมา ซันแบ็กนี่แหละครับลูกซันแบ็กมาแล้วครับ เก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ
วันนี้ไม่ได้ไปแข่งคุณไปดูที่ว่าหน้าขาวอะหน้าหน้าเทามาเพียบเลยนะ
ซ้ายหรือขวา ซ้ายครับเช็คซ้ายเตยเปิดซ้ายยกขึ้นมา เตยซัมติงแล้วก็ล็อกร้อยครับเอาละครับล็อกร้อย ห้าต่อสี่ เอาละครับซ้ายยกขึ้นมา ตื้อแล้วครับเกี่ยวได้เกี่ยวไปครับลูกนี้ครับหนักสี่ต่อห้าครับเก่งเสิร์ฟครับ ไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาขวาครับ
ตะกร้อดี
โอ้โหเอาละครับลูกเสิร์ฟกินฟรีไปหนึ่งแต้มแล้วครับ
น้องเก่งไว้นะครับจากค่ายเจิมจะห้า ต่อห้า
ห้าต่อห้าครับ
เปิดหัวให้ ไม่ต้องวิ่งสักก้าว
คู่นี้น่าจะ
เตะให้ขึ้นกระบุง
คุ้มค่ากันเราคอยมากครับคู่นี้เอาละครับลูกเสิร์ฟไปแล้วครับเก่งครับ
ตะกร้อดี
เอาละครับเตยยอมนะครับลูกนี้ครับ
น้องเก่งไว้นะครับหก
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ต่อห้า
หกต่อห้าครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ
พระเดชมันรู้อยู่ เห็นในไลน์
เก่งมาครับ
ถ้าขาวใช่ไหมห้ามดีถ้าขาวที่มึงก็เอามา
ซ้ายหรือขวา เอาแล้วขวาเปิดแล้วครับยกขึ้นมาเตยซัมติงเลย
ดูอ่ะเขาเปิดเขา
เอาท่านวันนี้เอาละครับเก่งเปิดขวายกขึ้นมาเก่งบ้านมะขามเหยียบฟาดปาดกระทืบครับ ซ้ายครับเตยเปิด ยกขึ้นไป เตยเอาละ
หก
ห้าต่อหกครับเตยเสิร์ฟครับ
ดีนะเขาไลน์กับผมคุยกันทุกวันเนี่ย
เสิร์ฟไปไหนครับตรงนี้ซ้ายครับเก่งเปิด
ดีมากเขาดีมากมาก
ยกขึ้นมา เก่งบ้านมะขามนี่แล้ว ตัดซ้ายเอาตัดซ้ายตัดซ้ายโอ้โหเตยยังอยู่โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้ครับ
ห้า
อ่า
ใครมีอะไร
ต่อหก
ห้าต่อหกครับ
ข้อฟ้า
เตยเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับ
เขาบอกวุ้นน้ำตาล
ซ้ายครับเก่งเปิด ยกขึ้นมาเก่งบ้านมะขามนี่แหละครับโอ้โห
แต้มหกต่อห้า
หกต่อห้าครับเก่งเสิร์ฟครับ เอาละครับซ้ายเติมเอาเตะแล้วครับไปไหนครับ ได้ไหมครับลูกนี้แก้ยังไงครับโอ้โห เดี๋ยวไปไหนครับซ้ายครับเก่งเปิดอ๋อยากนะครับลูกนี้ครับ โอ้โห
โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
ต้องขอโทษนะครับลูกนี้ครับเก่งครับลูกนี้ครับ
น้องเก่งครับไม่ยอมให้แต้มครับกับเจ้าเตยครับเออน้ำใจนักกีฬาครับ
นี่แหละครับ โอ้โห นี่ครับเก่งเสือครับไปไหนครับ มาซ้ายหรือเปล่าครับเอามาขวาครับตอนนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วครับ เตยครับ เตยอ้าวโดนเกี่ยว
เอา
อ้าวมีเถียงครับมีเถียงครับเตยทำไงครับ
เอารถมา ขึ้น
มีเถียงเลยโอ้โหต้องมีดอกดาบสองครับ
เปลี่ยนต่อหก
ห้าต่อหกครับเตยเสือครับไปไหนครับ ขวาครับเก่งเปิดเอาละครับมีเป๋นิดนึงครับเก่งครับเก่งครับเก่งครับลูกนี้ครับมีเป๋ครับนี่แหละครับ เปิดลูกแรกไม่ค่อยนิ่งครับนี่แหละครับมาแล้วครับหกผลครับหกต่อหกครับ
เออจะทำสีทองจากค่ายผ่านเพชร
ขวาอีกแล้วครับเปิดขวายกขึ้นมาเก่งเก่งบ้านมะขามนี่แหละครับโอ้โห เก่งเสิร์ฟครับเอาซ้ายอุ้ยเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ เตยเตยซัมติงเตยซัมติง งงครับลูกนี้ครับลูกนี้ลง
ตะกร้อดี แต้มหก
ดูจากฟอร์มการเล่นนะครับ
ต่อหก
หกต่อหกครับ เอาเพชรเน็ตโอ้แล้วครับโอ้เก่งหลังเท้าครับ เก่งเก่ง
ไลแมนแล้วก็
โอ้ครับตรงนี้ครับโอ
ได้เยอะเจน่าจะ
้
ต่อหก
เจ็ดต่อหกครับ สุดยอดทั้งคู่ครับผมคู่นี้ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกครับสุดยอดทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ ชิงเบอร์หนึ่งครับเอาละครับเอาลูกนี้ทำไงครับได้แต้มไหมครับได้แต้มครับ
ก็ดี ต่อหก
เอาหกครับ เตยเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ เตยเสิร์ฟเอาละครับเก่งเปิดขวา ยกขึ้นมายากแล้วครับยากแล้วครับลูกนี้ยากแล้วครับยากมากครับลูกนี้ครับถือว่ายากมากครับ
เก้า ต่อหก
เก้าต่อหกครับเอาละครับเตยเสิร์ฟไปไหนครับจะมาขวาอีกหรือเปล่าครับ น่าจะขวาอีกครับขวาอีกครับเอาละครับเก่งอยู่ครับลูกนี้ครับรับได้ครับโอ้โห
หก ต่อเก้า
หกต่อเก้าเก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับซ้ายหรือขวาครับ เช็คไหนเช็คซ้ายโอ้เช็คขวาเอาละครับเตยเปิดยกมาง่ายแล้วครับลูกนี้ครับเพื่อนไม่รอดแล้วครับ
เก้า
กว่าจะได้ขนาดนี้ครับ
ต่อหก
เอาละครับเก้าต่อหกครับเตยไปไหนครับ ซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด ซ้ายครับเก่งเปิด ยกขึ้นมา เก่งบ้านมะขามนี่แหละครับ
สิบ
หกต่อสิบครับเก่งเสิร์ฟครับ
ประเด็นนั้นผมไม่ได้ส่ง
เสิร์ฟไปไหนครับ
ปัญหาภายใน
ขวาโอ้มาแล้วครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเก่งมาแล้วครับเก่งได้นะครับ
จะได้เจิมเจริญ เจ็ด ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับ เก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับตรงนี้ครับ ซ้ายหรือขวาครับไปที่ขวาเหมือนเดิมว่าก็ขวาเหมือนเดิมครับเปิดแล้วครับ ยกขึ้นมา เอ้ยซัมติงเอาละครับสิบต่อเจ็ดครับเตยเสิร์ฟครับ โอ้โอ้ซ้ายโอ้โห โอ้ เช็คซ้ายเช็คขวาครับไปไหนครับซ้ายหรือขวาซ้ายสุดครับเตยเปิดกลับหลังไปแล้วครับไปแล้วครับเตยครับเตยไปแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นักเรียนบ้านมะขามจากค่ายเจิมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
นี่แหละครับ ลูกเสิร์ฟเก่งครับ
ครับ
มาแล้วครับเต็มแล้วครับแปดต่อสิบครับ
ต่อสิบ
ก็ไปยืนหน้าซ้าย ยืนหน้าขวาก็ซันแม่งอย่างเดียว
ไปไหนครับซ้ายเตยเปิดเอาแล้วครับ เอาแล้วครับห่างแล้วครับลูกนี้ ติดเกี่ยวไหมครับโอ้โห
ครับผม
ไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีท่านที่มารับชมนะครับเพจตะกร้อน้องใหม่นะครับเพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ
แต้มสิบ ต่อแปด
เอาครับขวาเอาเปิดยกขึ้นมา เก่งมะขามนี่แหละครับ
โอ้โห
ครับ เก่งเสิร์ฟครับไปไหนครับลูกเสิร์ฟครับ ซ้ายครับเตยเปิดยกขึ้นมา เตยซัมติงเอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ โดนเกี่ยวแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับเอาแล้วครับ ห้ามพลาดนะครับช่วงท้ายเกมโค้งสุดท้ายแล้วครับเก้าต่อสิบครับ
นักกีฬาพร้อม แต้ม เก้า
ช่วงสำคัญของเกมแล้วครับช่วงท้ายครับ
ต่อสิบ
เก้าต่อสิบครับ เออเป๋เป๋แล้ว โดนเกี่ยวไหมครับโอ้โห ซ้ายครับเก่งเปิด ยกขึ้นมา เก่งมะขามเฮ้ย โดนไหมครับตรงนี้
ตะกร้อดี
นี่แหละครับใครพลาดช็อตนี้ไม่ได้ครับแต่ก็ช่วงท้ายครับ
แต้มสิบเอ็ดต่อเก้า
เอาละครับ เอาละครับเปิดขวาครับยกขึ้นมา เก่งบะขาม
เย้
นี่ครับต่อสิบเอ็ดครับ
เปลี่ยนส่ง
ช่วงท้ายเกมครับเก่งเสียไปไหนครับ เออเอาตัดขวาเตะเปิดยกขึ้นมา เตยซัมติงเอาลูกนี้เป็นไงครับกรรมการออกครับลูกนี้ครับครับสิบต่อสิบเอ็ดครับ
ครับชัดเจนครับลูก
ซ้ายครับเปิด ยกขึ้นมาโอ้ยากแล้วครับ อยู่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วครับ
ได้ลูกเย็นเป็นไง
โอ้มีสปอนเซอร์เกี่ยวแล้วครับมีเกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับ
สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เฮ้ยซ้ายแล้วครับไปแล้วครับเจ็ด เอาแล้วครับ โอ้ ฝั่งผู้ชมนะครับยกป้ายหนีให้ครับลูกนี้ครับเตยก็เลยเล่นได้ครับเอาละครับเตะเตะล็อกกับเก่งครับ
เอา
สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
ขายังอ่อนอย่างเดียวขายังอ่อนอย่างเดียว
เอาเอาเก่งเสิร์ฟเป็นไงครับเสิร์ฟเป็นไงครับโอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับเดี๋ยวครับสิบสองสิบเอ็ด
สิบสอง ต่อสิบเอ็ด
ห้ามพลาดนะครับช็อตนี้ครับแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครับ ผู้ชมในสนามครับลุกยืนกันแล้วครับ เอาแล้วครับเตยครับเตยเอาโดนเกี่ยว
เอาเกี่ยวได้เตะได้หรือเปล่า
เอาแล้วครับเตยเอาแล้วเกี่ยวไปครับ
จบไหม
โอ้โห เอาแล้วครับเปิดยกขึ้นไป เก่งเอาแล้วครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เอาแล้วครับ โอ้
ต่อสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เก่งมะขามครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกสุดท้ายครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่สามครับ ขวาครับเปิดเปิด ยกขึ้นมาเตยซัมติงโอ้โห
เอาแล้ว
เตยเสิร์ฟครับไปไหนครับ เปิดขวายกขึ้นมาอ๋อเอาไงครับลูกนี้ครับยังไงครับลูกนี้ยังไงครับลูกนี้พลาดแล้วครับเก่งครับ ชิงดำแล้วครับ
สิบสองต่อสิบสอง
ชิงดำครับเอาแล้วครับเตยครับมีโอกาสปิดเกมได้ก่อนครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของเตยครับ ไปไหนครับขวาเฮ้ย เอาแล้วครับเก่งเก่งมะขามนี่แหละครับ สิบสองต่อสิบสองเก่งไปไหนครับซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวาครับซ้ายครับโอ้โห ง่ายมากครับลูกนี้ครับเตยบอกครับ ไม่น่ารอดครับ แฟนๆตะกร้อนั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ครับโอ้สิบสองสิบสองเอาครับเก่งเปิดเสือขวายกขึ้นมา
เอาแล้วครับเตะไทย
เก่งมะขาม
ไทยนะครับ
โอ้โห
กินมีโอกาสเป็นซุปร่วมตัว
เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วครับ ง่ายมากครับลูกนี้เอาอยู่ครับโอ้โห
ตอนตั้งเกม สิบสองต่อสิบสอง
สิบสองต่อสิบสอง เฮ้ยเอาแล้วขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับเก่งอยู่ครับ
อ๋อ สา
โอ้ ลูกนี้โลกคู่นี้ครับ จะออกฝั่งไหนครับสิบสองต่อสิบสองครับเก่งเซฟครับ เซฟไปไหนครับเอาทัดหัวนี่เหมือนกันครับเอ้ยครับเอ้ยซันแบ็กติดโอ้ เอาละครับ
นิดเดียวครับลูกนี้เดียวได้ครับเจ้าเตยถึงกับยิ้มเลยครับ
เอาละครับเตยครับ นี่แหละครับเตยยิ้มเลยครับ เตยยิ้มเลยครับลูกนี้ครับบอกว่าเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ
จุลพัฒน์เราถึงกับยิ้มเลยครับ
โอ้ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงครับคู่นี้ครับ
ตะกร้อเต้นเกม
ลุ้นลุ้นลุ้น
สิบสอง
ไม่เป็นไร
ต่อสิบสอง
สิบสองต่อสิบสอง เตยซัมติงครับ ไปไหนครับซ้ายสุดเอาแล้วครับเก่งเก่งเก่งยังไงครับเก่งยังไงล้นกลับไปแล้วครับผม เฮ้ยยังไงครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับไปเกมครับ เตโอครับเตยเตโอครับตรงนี้ครับโอ้ยืนกันหมดแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกอย่างนั้นครับยืนหมดแล้วครับเป็นแฟนตะกร้อที่สนามครับ ยืนกันหมดแล้วครับ ไม่มีนั่งแล้วครับไม่มีนั่งแล้วครับยืนหมดแล้วครับ
เข้าสู่หนึ่งร้อยพันยี่สิบสาม
ยืนกันหมดแล้วครับ
ตะกร้อเต้นเกม
สำหรับตะกร้อคู่นี้ครับไม่นั่งแล้วครับยืนแล้วครับตอนนี้ครับ
สิบสอง ต่อสิบสอง
โอ้โหครับเอาละครับสิบสองสิบสองครับยังนะครับยังไม่เกมนะครับ ไปไหนครับเก่งครับ เอาละเฮ้ยเอาละครับ
มาเสิร์ฟครับมา นายโยนเลยขึ้นมาไปโอ้
เฮ้ยเอาเก่งเกี่ยวขึ้นเก่งเกี่ยวขึ้นเก่งเกี่ยวขึ้น
ระวัง เตะมาครับเตะ มาเตะไป
ไปอ่ะ ยังเดี๋ยวนะครับ โอ้โห ครับ เกมครับ ยังไม่เกมครับ
โอ้เหมือนกันครับ
ยังไม่เกมครับ
พี่น้องครับเจ้าเตยครับตีครับ
ลูกเกม ยังไม่เกมนะครับยังไม่เกมครับอย่าเพิ่งปิดหนีครับ
พี่โยนเหมือนกันครับ
เกี่ยวได้แต่ว่าเก่ง
โอ้โหไฟดับแล้วครับพี่น้อง ไฟดับแล้วครับแบบนี้ครับ
เอาแล้วครับเมียนนี้เตะจุหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับไฟไฟมืดครับ
เป็นยังไงครับในกีฬาไฟมันจะพอร่วมหรือเปล่า
ไฟไม่น่าจะพอครับไฟไม่พอแล้วครับตอนนี้ครับ
ยังไง ไฟดับแล้วครับ
ไฟไม่พอแล้วครับไฟไม่พอแล้วครับตอนนี้ครับไฟ
เพราะว่าถ้าถึงเวลาจริงแล้วนะครับต้องขอโทษ
ห้างปิดไฟครับเพราะว่าถึงเวลาครับ
ทุกท่านจริงๆนะครับ
น่า
ต้องขอขอบคุณท่านจริงๆครับที่ทำตามเวลานะครับเวลาของห้างครับ
น่ายกเลิกครับไฟไม่พอแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นลูกสำคัญนะครับน่าจะยกเลิกครับ ผมว่าเสมอครับคู่นี้ครับยังไงก็เสมอครับ ยกเลิกแน่นอนครับดูแล้วครับว่าไฟไม่พอครับมืดแล้วครับ ห้างปิดไฟครับ
เดี๋ยวขอเสียงสงบเงียบ
ถึงเวลาปิดห้างครับโอ้โหลูกเมื่อกี้ครับ
รอสักครู่
ยังไงครับ
นะ
เดี๋ยวนะครับ
เนื่องจากเวลาของทางห้างได้หมดตามกำหนดการจริงๆนะฮะ
ลูกเมื่อกี้ก็ก็เกมเลยเนี่ย โอ้โหครับเอาละครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะอยากให้เสมอครับดูแล้วครับอยากให้เสมอไหมครับ
อยากให้เสมอ
นี่แหละครับท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้
แล้ว
รวม
เสมอครับ
มันมากน้องก็จะได้แก้ตัว
ถึงตะวัน
นี่แหละครับ
ใหม่
สำหรับส่องสว่างให้พื้นที่สนาม
ใครแพ้ชนะเราก็สงสารทั้งคู่อยากไม่อยากให้ใครดีใจเสียใจมันมากเลย
เออนี่ครับ เพราะว่าไฟห้างไม่พอครับตอนนี้ครับน่าจะเสมอครับ
เพจอะไรน้องเพจเพจอะไรเพจอะไร
คู่ชิงเบอร์หนึ่ง
อะไรครับ
เพจน้องอะไรเดี๋ยวพี่จะไปดู
ขอ
ตะกร้ออะไรครับ